สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป What's in my iPad Pro ค่ะ เราจะมาดูกันว่าใน iPad Pro เครื่องนี้มีแอปอะไรอยู่บ้างแล้วเราใช้แอปนั้นทำอะไรค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย โอเค หันหน้าจอก่อนนะคะ แอปแรกนะคะ ก็จะเป็นแอป FaceTime ปฏิทิน นาฬิกา บ้าน รูปภาพ กล้อง ไม่ต้องพูดเลยค่ะ เพราะว่า Apple เขาให้มาอยู่แล้วนั่นเอง เนาะ แล้วก็จะมีเป็น Line Camera นะคะ ที่เอาไว้ทำปกคลิปต่างๆนะ โอเค เราก็ข้ามไปนะคะ หน้านี้ หน้าต่อมาก็จะเป็น Photo Booth นะคะ Photo Booth ก็จะเป็นแอปเอาไว้ถ่ายรูปนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ถ่ายรูปก็จะมีตัวอย่างรูปต่างๆ ให้เราดูว่าเราจะถ่ายแบบไหน อย่างเช่น เป็นสะท้อนก็จะมีสองคนนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็จะมีเป็นกล้องรังสีความร้อนนะคะ ก็จับความร้อนได้นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปสวยๆได้ เนาะ โอเค แอปต่อไปก็จะเป็นแอป iMovie ค่ะ iMovie นะคะ ก็จะเป็นแอปสำหรับตัดต่อคลิปโดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปตัดต่อเพิ่มเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่มี Apple นะคะ iPad iPhone นะคะ ก็สามารถใช้แอป iMovie ตัดได้นั่นเองค่ะ แต่น้องเปรี้ยวก็ใช้ Viva Video เนาะ เพราะว่าเราใส่สติกเกอร์ไง แต่อันนี้เป็นทำแบบคลิปใส่คำปกติได้นะคะ อย่างเช่นน้องเปรี้ยวเอาคลิป เอาคลิปอะไรใส่ลงไปดี เอาคลิป ไม่มีคลิปเลยอะ สมมติเราเอาเป็นคลิปวาดรูปนะคะ แล้วก็ แล้วก็กดสร้างภาพยนตร์ข้างล่างเลย ตรงนี้นะคะ กดข้างล่าง นี่นะคะ ก็เป็นคลิปเราก็สามารถตัดได้ เพิ่มคำพูดของเราลงไปได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็น ดูแล้วก็สามารถเอาไปลง YouTube ได้โดยที่เราไม่ต้องแบบโหลดแอปให้มันมากมายนะคะ ก็ใช้แอปนี้เลยก็ได้นะเพื่อนๆ ก็สามารถใส่รูปหรือวิดีโอเพิ่มเข้ามาได้ใส่เพลงอะไรประกอบได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ มาดูแอปต่อไปกันเลยค่ะ แอปต่อไปนะคะก็คือแอปนี่เลย เขียนงาน หรือว่าการ present งานต่างๆ ก็จะมี Pages Number Keynote แล้วก็อันนี้อ่านว่า <laughs> อันนี้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าข้ามไปแล้วกัน เราจะพามาดู Keynote กันค่ะ Keynote Pages แล้วก็ Number มันจะเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างเช่นอันนี้เป็นน้องแมวที่เราทำไว้สั้นๆนะคะ เพื่องานนี้นะ สมมติกดเป็นนี้ แล้วก็บูซี่ เราก็สามารถกดบวกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ใส่รูปลงไปได้นะคะเพื่อน อย่างเช่นหนูก็ใส่รูปลงไปอีก รูปภาพหรือวิดีโอ หนูใส่เป็นรูป รูปแมวนี้นะคะ รูปแมว แล้วก็ใส่เป็นรูปแมวอีกตัวหนึ่งนะคะ เหมือนแบบเราทำภาพแบบเรียงกันไปเรื่อยๆนะ นี่นะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองมาดูกัน เป็นแมวนะคะ แอปบูซี่นี่นะคะ เป็นการ present งานต่างๆ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบ present งานเลยนะคะเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเรามาดูแอปต่อไปกันเลย แอปต่อไปนั่นก็คือแอป YouTube Google Chrome ก็สามแอปนี้นะคะ เพื่อนๆต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะคะ YouTube ก็เอาไว้ดูคลิปต่างๆได้นะคะ แล้วก็ทุกคนต้องรู้จักแหละเนาะ นี่ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ช่อง Kawisara Station ช่องปิดบัตร Channel แล้วก็ช่องแซ่บมาก <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ แอปต่อไปก็คือแอป แอป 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 YouTube Studio นั่นเองค่ะ YouTube Studio นะคะ ก็จะเป็นแอปสำหรับดูยอดวิว ดูผู้ติดตาม แก้ไขปกคลิป แก้ไขชื่อคลิปได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปใน Google หรือ Chrome เลย โหลดแอปนี้มาเสร็จเรียบร้อยแน่นอนจ้า เนี่ยค่ะก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนปกคลิป แต่ตอนนี้ยังไม่มีปกคลิปใส่ก็สามารถดูคอมเมนต์ได้ ความคิดเห็นก็สามารถดูได้ โอเค นี่นะคะ นี่ความคิดเห็นทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแอป YouTube Studio ก็เราเคยสอนไปแล้วไปย้อนดูได้นะคะ ต่อไปแอป iFont ค่ะ แอป iFont ก็จะเป็นแอปสำหรับโหลดฟอนต์ต่างๆนะคะเพื่อนๆ ก็มีทั้งเสียตังค์แล้วก็ไม่เสียตังค์นะ แล้วก็กดมาที่ Font Finder นะคะ ก็บวก ยู อาร์ แอล ของ เอ่อ เว็บ เว็บฟอนต์ เว็บซื้อฟอนต์ต่างๆนะคะ อันนี้น้องเปรี้ยวก็โหลด F O N T นะคะ เนี่ย ก็สามารถโหลดฟอนต์ได้นะคะ ว่าเราจะเอาฟอนต์ไหนก็มีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียตังค์เลยนะคะเพื่อน นี่มัฟฟินนะคะ มีเยอะมากๆเลยแล้ว เอาแบตจะหมด <laughs> ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะคะ หรือบางแอปส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะมี เอ่อ ฟอนต์ให้อยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องโหลดเพิ่มก็ได้ แต่ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็สามารถใช้แอป iFont ได้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปแอป ต่อไปที่น้องเปรี้ยวใช้ก็คือแอป วี ที วี ค่ะ เป็นแอปดูหนังนะคะ เอียง เอียงคอนิดนึง <laughs> เอียงคอนิดนึง วี ที วี นะคะ เป็นแอปดูหนังค่ะ แป๊บนึงนะ น้องเปรี้ยวติดเรื่องนี้มาเลยฉลาดเกมโกง เนี่ยก็สามารถเอามาดูได้ ตอนนี้มีถึง อี พี สี่ นะคะ ก็ดูได้เลยนะคะ ฉลาดเกมโกงคือน้องเปรี้ยวชอบเรื่องนี้มากเลยทุกคน <laughs> ต่อไปก็คือ แตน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 เกมค่ะ <laughs> เกมส่วนใหญ่ที่จะเล่นใน iPad เครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็น Free Fire Speed Drifter Dragon Raja Mini World Gacha Studio Roblox Draw It Warming เล่นทุกเกมค่ะ <laughs> ไม่เคยโหลดเกมมามาดองไว้คือ น้องปิ่นปัดหรือว่าเปรี้ยวก็จะเล่นทุกเกมเลย คือ <laughs> เล่นทุกเกมนะคะ เพราะว่าไม่เคยโหลดเกมแล้วมาดองไว้ ต่อไปชอบมากเลย แอปต่อไป วาด ไม่ใช่ <laughs> Procreate Ibis Paint แล้วก็ FileClip นั่นเองค่ะ Procreate ก็จะเป็นแอปวาดรูปนะคะ เราเคยสอนไปหลาย อี พี แล้วแหละ อันนี้คลิปล่าสุดที่ลงเลยนะ เนี่ยนะครับ วาดรูปได้น่ารักมากเลย นะ เนี่ยแมลงเต่าทองดูสิ เนี่ย วาดอย่างมีมิติอ่ะ <laughs> อันนี้น้องเปรี้ยววาดเองนะ อันนี้ก็คาเพลล่านะคะ แล้วก็เอลซ่าแบบนิดนึง อันนี้วาดแรกๆนะคะ มาจนหลังๆก็ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Procreate ต่อไปก็คือ Ibis Paint X นั่นเอง Ibis Paint X นะคะก็เป็นแอปวาดรูปเหมือนกันค่ะ แต่จะฟรีนะคะ ส่วน Procreate เสียตังค์นะจ๊ะทุกคน นี่นะคะ อย่างเช่นหนูวาดอันนี้ซาร่าในตัวการ์ตูน สมมติเราจะวาดเราจะแก้ไขอะไรก็ได้นะคะ หนูวาดหัวใจ กาวิ กาวิ ซับ ไลท์ เอส เอ ใช่ นะคะ นี่ก็ประมาณนี้ก็เอาไว้วาดรูปได้สนุกสนุกนะคะ หรือจะวาดเอาไปทำโลโก้ตัวเองก็ได้นะสำหรับคนที่แบบวาดรูปสวยจริงๆอะเนาะอืม มาดูแอปต่อไปก็คือ FileClip FileClip เป็นแอปสำหรับทำแอนิเมชันเล่าเรื่องนะคะสำหรับคนที่ขยันวาดรูปจริงๆเนาะเพราะว่าถ้าอยากได้แบบแอนิเมชันจริงๆคุณต้องมีความขยันแล้วต้องแบบวาดเยอะมากแล้วก็สามารถโหลดคลิปได้นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเค อย่างเช่นอันนี้นะคะ หนูก็ทำแบบตืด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 เป็นเอ่อชื่อของเราลอยไปลอยมานะคะ เพราะมันไม่มีใครเขียนชื่อตรงขนาดนั้นหรอกมั้ง แล้วก็เขียนทำเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนไป แล้วมันก็จะเป็นแอนิเมชันให้เรา ส่วนใครที่อยากเอาไปลง YouTube ก็ได้นะ แต่ว่าจะติดลายน้ำนะคะเพื่อนๆ ติดลายน้ำนะคะ เพราะว่าเราต้องติดลายน้ำเลยทุกแอปอะหรืออัดหน้าจอเอาก็ได้นะคะทุกคน <laughs> อัดหน้าจอเอาเลยก็ได้แต่จะเห็นเลยปุ่มแดงๆตรงนี้เนาะ ถ้าโหลดก็จะติดลายน้ำไฟล์คลิปตรงนี้นะคะ โอเค แอปต่อไปก็คือแอป Viva Video หรือแอปเอาไว้ตัดวิดีโอที่น้องเปียใช้อยู่ปัจจุบันนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นแอป อ่า เป็นแอปฟรีอยู่นะคะ แต่จะไม่มีฟอนต์มีอะไรให้เนาะ เพราะว่าคือตัดคลิปหนึ่งก็ตัดได้แค่ห้านาทีอะ ถ้าเกินห้านาทีคือต้องจ่ายตังค์อะ หรือตัดคลิปให้มันสั้นอะ ห้ามเกินห้านาทีทุกคน <sighs> ดีไหมล่ะ <laughs> ก็น้องเปียก็ซื้อพรีเมียมนะคะ มันก็เลยตัดคลิปได้ยาวๆนั่นเอง ต่อไปแอป Lazada ก็เป็นแอปซื้อของค่ะ ต่อไปข้ามเลย Good Note Good Note อะไรคือสิ่งอธิบายถึงตัวคุณได้ดีที่สุด ข้ามไปนะคะ <laughs> ไม่สนใจค่ะ ก็ไปเป็นแอปจดโน้ตต่างๆ เราเคยสอนไปแล้วอะเนาะ เคยสอนไปแล้วตั้งห้า อี พี แล้วนะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆ อืม ลายเส้นหรืออะไรมันสวยมากๆ เอ้า ลายนี้มาจากไหนเนี่ย นี่ก็สามารถไปโหลดสติกเกอร์ ไปทำเป็นแบ็คภาพ พี เอ็น จี นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาแตะในโน้ตของเรา ให้มันน่าอ่านให้มันสวยๆ แล้วโตไปเราจะได้จำบทเรียนได้นะคะ หนูก็จดเนี่ย เห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็คือแอป Eraser Eraser นะคะ เป็นแอปลบพื้นหลังนะคะ เดี๋ยวเอียงคอนิดนึงนะ ก็เป็นแอปลบพื้นหลังเราก็เคยสอนอยู่นะ ไปย้อนดูได้นะคะ เนาะ ไป ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับแอปทั้งหมดใน iPad ของเรานะคะ ไม่ใช่ของเรา ของคุณแม่เราสิ แต่เรามารีวิวนะคะ อือฮึ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Kawisara Station ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า